สวัสดีจากนิวซีแลนด์ค่ะ วันไหนอากาศดีๆป้าแต๋วก็จะลงมาทำสวนหน้าบ้านหลังบ้าน หน้าบ้านส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้ค่ะ หลังบ้านก็จะเป็นพืชผักสวนครัว ที่คุณลุงช่วยทำไว้ก่อนที่จะบาดเจ็บ ส่วนวันนี้ป้าแต๋วก็ไปได้ต้นไม้ดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ป้าแต๋วชอบมากๆค่ะ ดอกสีส้มสวยงามมากๆ เป็นพืชตระกูลว่าน ชื่อว่า โครคอสเมียนะคะ เป็นพืชเมืองหนาวแต่จะออกดอกในช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาว เขาจะมีหัวค่ะ แล้วก็เขาจะไม่ออกดอก หัวเขาจะฝังอยู่ในดิน เป็นพืชตระกูลว่านน่ะ หัวเขาคล้ายกระเทียมค่ะ เป็นหัวแบบเหมือนกระเทียมเป๊ะเลย ใบก็จะเหมือนคล้ายๆใบเตยหรือใบข้าวบ้านเราแต่ใบใหญ่กว่านั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาเขาออกดอกหน้าเขาจะน่ารักมากๆค่ะ ลักษณะช่อดอกของเขาจะเป็น เหมือนคล้ายกล้วยไม้ค่ะ เป็น แผงยาวแล้วก็จะออกดอกบานตั้งแต่ส่วนล่างขึ้นมาจนถึงยอด แผง แล้วก็ดอกจะสีส้มสวยมากๆค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ เป็น ไม้ประดับ ส่วนใหญ่เห็นปลูกในบ้านนะคะ เอามาปลูกไว้เพื่อชมดอกมันในบ้าน แล้วก็ สวนสาธารณะต่างๆ เอามาตกแต่งเป็นสวน แต่ว่า มันเยอะจน มันกระจายไปตามพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ธรรมชาติที่ไม่ใช่สวนหรือไม่ใช่บ้านคนนะคะ ตามถนนหนทางเส้นทางที่เราเดินเล่นเนี่ย อย่างวันนี้ป้าแต๋วไปเดินเล่นในชุมชนป้าแต๋วก็เก็บมาเนี่ยค่ะ ลักษณะของเขา เวลาถอนออกมาจะถอนง่ายมาก แล้วก็มีราก เหมือนเป็นหน่อเขาอะค่ะ งอกออกมาจากแต่ละหัว เป็นน่าจะขยายพันธุ์ง่ายป้าแต๋วก็เลยเก็บมา เยอะพอสมควรค่ะ เพราะว่าหน้าบ้านยังไม่มีอะไรปลูกมันเป็นที่ดินเล็กๆว่างๆอยู่ก็เลย ลองเก็บมาปลูกดู เพราะว่า เขาจะปลูกง่าย แล้วก็ลักษณะการปลูกเนี่ยป้าแต๋วศึกษาดูใน Google ก็คือ เขาจะปลูกในที่ที่ดินชุ่มชื้นเขาชอบน้ำค่ะ เป็นที่รกชื้นแต่ว่าไม่มีน้ำขัง ถ้าน้ำขังปุ๊บเนี่ย หัวเขาจะเน่า ก็เหมือนพืชตระกูลหัวทั่วไปค่ะ ถ้าน้ำขังก็จะทำให้หัวเน่าแล้วเขาก็จะตายไป ก็เข้าใจการปลูกประมาณหนึ่งแล้วนะคะป้าแต๋วก็เลยเก็บมาเพื่อที่จะมาปลูก จริงๆแล้วเยอะมากหลังบ้านก็มีค่ะ เดินลงไปหลังบ้านเนี่ยเขาจะอยู่ตามข้างๆทาง แล้วก็มองไปที่บ้านหลังอื่นๆ ที่อยู่ในที่รกๆที่ไม่ใช่พื้นที่ในบ้านนะ ก็จะเห็นเยอะมากเลยค่ะ ออกดอกสีส้มเต็มเลยช่วงนี้ สีส้มสีแสดเต็มเลยมองไปทางไหนก็จะเห็นต้นโครคอสเมียนะคะ ชื่อเขาโครคอสเมียเป็น ต้นไม้เป็นต้นพืชที่ต้นกำเนิดถิ่นกำเนิดเขามาจากฝั่งอัฟริกาค่ะป้าแต๋วศึกษาดูนะ เป็นต้นพืชดอกไม้ที่มาจากฝั่งอัฟริกา เขาอาจจะมีคนเอามาปลูกแล้วเขาก็ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติของเขาเอง นี่ค่ะป้าแต๋วก็เอามาปลูกไว้ ตัดใบออกแล้วก็มาปลูกปลูกปลูกเสียบไว้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหม แต่ว่าก็ลองดูค่ะ ถึงไม่ได้ผลป้าแต๋วก็จะไปเก็บมาปลูกอีก ปลูกเพิ่มจนกว่าจะได้ผล จนกว่าจะได้เห็นดอกเขาปีหน้า คาดว่าปีหน้าถึงจะเห็นดอกนะคะ ปีนี้คงไม่ได้ดูเนี่ยค่ะป้าแต๋วก็เก็บมาใส่แจกันด้วยสวย